ค่ะ อันนี้คือต้นพริก ที่ Yaisom ดูแลประคับประคองมาค่ะ ตอนแรกก็ทำท่าจะไม่รอดเนาะ ต้นน้อยๆค่ะพี่น้อง ใบหงิกๆเหลืองๆ Yaisom ก็ดูแลเอาใจใส่ ก็ดูดีขึ้นค่ะ นี่ก็ซุยมี่สายน้ำผึ้งค่ะพี่น้อง Yaisom ปลูกด้านนี้กะบ่หลายค่ะ แค่7ต้น 7หลุมเนาะ เพราะว่าบางหลุมก็มี2ต้นแบบนี้ แซมต้นฝรั่งค่ะพี่น้อง เป็นหยังจังมี2ต้น ต้นน้อยๆ นึกว่าเพิ่นสิบ่รอดกับปลูกแซมเรื่อยๆแบบนี้เนาะ เผื่อไว้ค่ะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าดูดีขึ้นเยอะค่ะ ก็ได้น้ำมันพืช น้ำส้มสายชู น้ำยาล้างจาน น้ำขี้เถ้าเนาะ Yaisom ผสมปนเปเข้ากัน คนๆๆใส่คุถังนั่นแหละค่ะพี่น้อง แล้วก็มือซีดๆๆใส่โลด แล้วแต่ เพราะว่าต้นตอนนั้นก็ไม่งาม แล้วก็ทำท่าจะไม่โตจริงค่ะพี่น้อง อันนี้แน่นอนเลย ส่วนด้านนี้ก็รู้สึกงามขึ้นคือกันค่ะ ต้นนี้คือเด็ดยอดค่ะพี่น้อง ก็เลยแตกยอดหลายยอดเนาะ ดินก็บ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง เพราะว่าเป็นดินลูกรังเนาะ เม็ดหินเยอะ อันนี้กับผักสวนครัว Yaisom ย้ายออกมาด้านข้าง ข้างบ้านค่ะพี่น้อง เอามาไว้ด้านหน้าหน่อย ต้นกล้าผักอีตู Yaisom เอาเม็ดมาหว่านหว่านทิ้งไว้ ก็เกิดดีค่ะ ดีกว่าเม็ดแก่ทิ้งหล่นลงตรงต้นเนาะ ออกมาด้านนอกเนี่ย ต้นหอม Yaisom ก็ปลูกใหม่ค่ะพี่น้อง ไม่ค่อยงาม อันนี้ผักขะแยง ญาติเอามาให้ Yaisom ก็มาปลูกใส่กะละมังไว้ค่ะ จังใกล้หม้อแกงนะพี่น้อง ที่จริงในนาก็มีเนาะ แต่เวลาแกงเฮาก็ฉุกเฉินแบบนี้ เด็ดมาใส่แกงเลย นี่ต้นกล้าผักอีตู ด้านนี้ต้นพริกมี10ต้นค่ะพี่น้อง ก็ปลูกไม่เยอะเนาะ แซมต้นฝรั่งก็7แบบนี้ 7หลุม บ่แม่น7ต้นเนาะ 7หลุม ด้านนี้น่ะ10ต้นจริงค่ะ ต้นกล้าใหญ่แข็งแรงค่ะ งามเร็วค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เด็ดยอดเหมือนกัน เด็ดใบเด็ดยอดเนาะ ตอนนั้นน่ะ ใบงิกอีหลีพี่น้อง อันนี้บ่ได้ให้ไผตัวเด้อ ส่วนผักบุ้งแก้วพี่น้อง เก็บกินเรื่อยๆ บ่ได้ซื้อค่ะพี่น้อง ทอดยอด บางทีพัดพัดพัดนี่ก็ยอดเกิดนำบ่ทัน ยอดอ่อนๆ เอาไปลวกไปผัดค่ะพี่น้อง กินผักสุกหั้น เดี๋ยวนี้หั้นดี เพราะว่าผักสดทุกวันนี้เนาะ บางทีก็พยาธิจากปุ๋ยคอกเฮานี่แหละค่ะ อันนี้บ่ได้เว้าเล่น เรื่องจริงเนาะ ลวกสุกก็ดี เพราะว่าอายุก็มากแล้วรุ่นนี้เนาะ ต้องกินผักสุกอะดีแล้ว ส่วนอันนี้ก็คือมะเขือพวงค่ะพี่น้อง เอามาจากญาติต้นกล้า มีต้นเดียวนี่แหละค่ะ ย้ายออกมาจากสวนครัวเพราะว่าบ่งามค่ะพี่น้อง ก็รอลุ้นนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ว่าสิได้กินหมากกินหน่วยอยู่บ่